สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Happy Meal กันนะคะ
Happy Meal เฉยๆลูก Happy Meal ของ McDonald's
ใช่ค่ะ
เป็นขนม
แล้วก็มี Hello Kitty ด้วยค่ะ
เอาแกะสิคะ แกะค่ะ
โอแกะให้ดูก่อนนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหน
ในนี้มีอะไร มีแอปเปิ้ล
แล้วก็มีแอปเปิลค่ะ แล้วก็มี น้ำแข็ง
โอเค
อยู่ในนี้ค่ะ เรามาแกะกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านท่านน่ารักไหมคะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก นี่ค่ะ เป็น Hello Kitty นะคะ ตัวจริงเลยค่ะ
แล้วมาพบกับน้องปันปัน แล้วมาพบกับน้องปันปันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย